สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบตู้ control มอเตอร์ 3 เฟสครับ
จะมาแนะนำวิธีการประกอบตู้ control มอเตอร์ 3 เฟสนะครับ
ครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีตู้ไซส์เบอร์ 7 แม็กเบอร์ 22
HN เบอร์ 22 เบเกอร์
เบเกอร์ 30 แอมป์ 3 เฟส
3 เฟส 30 แอมป์ แล้วก็ OP4
OP4 ใช้ในการ control นะครับ
ตัวป้องกันระเบิดเบเกอร์ timer switch
แล้วก็ timer พนา
แล้วก็ pilot
pilot lamp แสดงผลการทำงาน
lamp
terminal 12 ช่อง
terminal 10 ช่อง
6 ช่อง 4 ช่อง
หางปลาเบอร์
ก้ามปูเบอร์
4
4 เบอร์ 1 นะครับ
แล้วก็
nameplate ป้ายชื่อบอกการทำงาน
ลูก 10
ลูกสะกิด 10 แอมป์นะครับ ครับเมื่อเราทำการเช็คอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำอุปกรณ์ไปทำการประกอบลงตู้ก่อนอื่น เราจะต้องนำอุปกรณ์ไปทำการ mark ก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำไปทำการเจาะรูแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ ครับทางเราได้เคยนำเสนอการประกอบตู้ control มอเตอร์ single phase 1 เฟส 2 สายมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะนำมาเปรียบเทียบกับ 3 เฟส 4 สายล่ะครับ มีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน จะมีความแตกต่างกันเฉพาะ main ที่เข้ามาจ่ายและส่วนของ power หรือส่วนของกำลังที่จะจ่ายไปยังมอเตอร์ ส่วนชุดของ control ก็จะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ กับเมื่อเราทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำอุปกรณ์มาทำการประกอบลงตู้นะครับ เริ่มจากส่วนภายในก่อนเลยนะครับ
ที่เป็น
เบเกอร์ 30 แอมป์ 6 ตัวด้วยกันนะครับ 3 เฟส เพราะว่าเบเกอร์รุ่นนี้สามารถที่จะประกอบแบบติดรางได้ ส่วน magnetic ก็เป็นรุ่นที่ติดรางเหมือนกันนะครับ ก็จะง่ายต่อการประกอบ เมื่อเราทำการประกอบส่วนภายในเสร็จทีนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าตู้นะครับ ก็จะมีสวิตช์ลูกศร 3 ทาง 6 ตัว แล้วก็ Pilot Lamp แสดงผลของการทำงานนะครับ 12 ตัวมี run 6 overload 6 นะครับ เมื่อเราทำการประกอบเสร็จทีนี้เราก็จะทำการ wiring สาย เริ่มจากส่วน main ที่จ่ายเข้ามานะครับ 3 เฟส 4 สาย เราก็จะมาจ่ายที่หัวเบเกอร์นะครับ L1 L2 L3 นะครับ กับเราก็จะต้องทำการขันสกรูให้แน่นเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดการ spark ได้ แล้วก็ออกจากเบเกอร์ก็จะจ่ายไปยังแม็ก จ่ายไปยังหัวแม็กนะครับ L1 L2 L3 แล้วก็ไล่จ่ายไปทีละชุดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะครับ ทำการขันสกรูให้แน่น กับเมื่อเราทำการ wiring สายเรามาดูนะครับ
L1 L2 L3 neutral
main เข้ามา L1 L2 L3 แล้วก็จ่ายไปยังหัวเบเกอร์
จ่าย ที่เป็น
L1 L2 L3
L2 L3 6 ตัวนะครับมี 6ตัวด้วยกัน
แล้วก็จะมีเบเกอร์ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับ 3 เฟส
แล้วก็จ่าย
หลังจากนั้นเบเกอร์ก็จะจ่ายมายังหัว
หัว
max
ชุด
L1 L2 L3 เหมือนกันครับ
1
max ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด
2
6 ตัวเหมือนกันครับ
3 4 5 6 แล้ว
หลังจากนั้นก็จะผ่าน
ออกจาก
overload แล้วก็จะจ่ายไปยังมอเตอร์นะครับ
มอเตอร์ 1 2 3 4 5 6 ตัว
2 4 5 6 นะครับ ครับส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ control นะครับ เราก็จะใช้ OPC ในการควบคุมของการ control นะครับ เพราะว่า OPC ป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ทีนี้เรามาดูคู่มือของ OPC กันบ้างนะครับ OV แรงดันไฟเกิน 10-20% นะครับ ระบบก็จะตัดการทำงาน ส่วน UV แรงดันไฟตก 2-20% ระบบก็จะตัดการทำงาน UB แรงดันไฟไม่สมบูรณ์ 2-20% ระบบตัดการทำงาน ส่วน timer หน่วงเวลาของการตัดก็อยู่ที่ประมาณ 0-5 วิ โรงงานตั้งมาอยู่ที่ 2 วินาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรของ OPC กันบ้างนะครับ L1 L2 L3 นะครับ แล้วก็ neutral เรามาดู main ที่จ่ายเข้ามานะครับ L1 L2 L3 แล้วก็ neutral จ่ายมายัง OPC ทีนี้ขา 12 ก็จะเป็น NC แล้วก็ขา 14 ก็จะเป็น NO นะครับ มาจ่ายให้กับลูกสกิดลูกสกิดก็จะจ่ายมายัง timer switch ขา 1 ส่วนขา 2 ก็จะไปกินที่ neutral นะครับ ที่ main neutral ส่วนขา 4 ของ timer switch ก็จะจ่ายมายังสวิตช์ลูกศรขา 4 ของ auto นะครับ เรามาดูขา 2 ขา 2 ของสวิตช์ลูกศรก็จะออกมาจากลายของลูกสกิดนะครับ ส่วนขา 1 กับขา 3 เราต่อพ่วงเข้าหากัน ก็จะจ่ายมายังกับ overload ขา 96 และ 97 นะครับ ส่วนขา 95 เราก็จะจ่ายไปยังคอย 1 ส่วนคอย 2 ก็จะไปกินที่ neutral รวมนะครับ กับเมื่อแม็กทำงานระบบทำงานนะครับ ก็จะจ่าย main ผ่าน overload มาให้กับมอเตอร์นะครับ ครับทีนี้เรามาดู OPC ของจริงบ้างนะครับ L1 L2
2
L3 นะครับ
3
แล้วก็ neutral นะครับ เราก็จะพ่วง L3 มายังกับขา 11 เพื่อที่จะนำไปทำการ control นะครับ แล้วก็เอาขา 14 นะครับ NO นะครับไปทำการ control มาจ่ายให้กับลูกสกิด6ตัว ลูกสกิดแต่ละตัวก็จะคุม max แต่ละตัวนะครับมี 6 ตัว max ก็ 6 ตัวเหมือนกันนะครับ จ่ายมาแล้วก็จะจ่ายไปที่ขาสวิตช์ลูกศร ขา 2 แล้วก็มาจ่ายให้กับ timer switch นะครับ เราก็จะทำการจ่ายตั้งแต่ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ลักษณะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ตามวงจรที่ดูผ่านไปครั้งแรกนะครับ กับเมื่อเราทำการต่อสายเสร็จนะครับ เราก็จะไปไล่ดูสาย neutral กันบ้างนะครับ L1 L2 L3 neutral สีขาวนะครับ
สาย neutral ท่าน L2 การจ่ายรวม
ก็จะจ่ายเป็นลักษณะของการจ่ายรวมนะครับ ก็จะจ่ายไปยัง coil magnetic นะครับ
ไฟ ตัวหนึ่งตัวที่หนึ่ง
ตัวที่ 1 แล้วก็พ่วงไปตัวที่
สอง
2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไปเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูส่วนบนไล่กันไปยังส่วนบนนะครับ ก็จะไปยังเบเกอร์ single phase ตัวหนึ่งนะครับ
จ่ายกับ
ที่คุม timer switch ของปั๊มคลอรีนนะครับ เราก็จะพ่วงมายังจ่ายให้กับ OPC เราไปดูชุดส่วนล่างนะครับ ก็จะจ่ายไปยังด้านตู้ให้กับ Pilot Lamp แล้วก็จะจ่ายให้กับ timer switch อีก 6 ตัวนะครับ เป็นลักษณะพ่วงไปหากันแต่ละตัว 1 2 3 4 5 6 เลยนะครับ กับเมื่อเราทำการ wiring สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บรายละเอียดโดยใช้ cable tie ในการรัดสาย นะครับ แล้วเราก็จะนำอุปกรณ์ตัวนี้ไปประกอบลงตู้เพื่อที่จะทำการต่อวงจรเข้ากับส่วนของหน้าตู้นะครับ แล้วก็จะประกอบลงไปเลยนะครับ กับเมื่อเราทำการประกอบเสร็จนะครับ
เราไปลงตู้
เราก็จะทำการต่อวงจรส่วนภายในตู้กับส่วนหน้าตู้เข้าหากันนะครับ
เสร็จ ทีนี้เราก็ ประกอบเข้ากับส่วนหน้า
เราก็จะมาไล่ตั้งแต่ชุดที่ 1 เลยนะครับ
และตัวที่หนึ่ง
ครับเริ่มจาก Pilot Lamp แสดงผลทำงานของ
นี้ overload
Overload นะครับ
เรา เข้า
ก็จะมาจ่ายให้กับขา
ที่ขา 95 ของ
Overload ขา 98 นะครับ
แล้วก็ pilot lamp
กับส่วนเส้นที่ 2 นะครับ
run
Pilot Lamp แสดงผลการทำงานของ
เราเข้าขา
run ก็จะมาต่อเข้ากับ Overload L3 นะครับ
LO load ขา 3 นะครับ ขา
ครับทีนี้เรามาดูสวิตช์ลูกศรขา 1 ขา
3 ส่วนสวิตช์ลูกศรก็มี 4 ขา ขา 1 ขา 2 ขา
2 ขา
3 ขา
3 ขา 4 นะครับ
4 ขา 1 ขา 3 เราต่อพ่วง
ขา 1 กับขา 3 เราต่อพ่วงเข้าหากัน เราก็จะมาจ่ายให้กับ Overload ขา
96
96 กับ 97 นะครับ
โต้ ขา 4
ส่วนขา 4 ของสวิตช์ลูกศรเราก็จะมาจ่ายให้กับ timer switch ขา 4 auto นะครับ
ก็ timer switch
ขา
นี้ขา 2
2 ของสวิตช์ลูกศร เราก็จะจ่ายยัง
เราก็
ไปยังลูกสกิดลาย
เข้าที่
1 นะครับ ครับเมื่อต่อชุดที่ 1 เสร็จนะครับ
เป็นชุด
เราก็ทำการไล่ต่อชุดที่ 2 ที่
ที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น
3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ต่อไปเลยนะครับ
2 3 4 5 6ก็จะเป็นลักษณะต่อเหมือนกัน
เพราะทุกอย่างก็จะต่อคล้ายๆและเหมือนกันเลยนะครับ กับเมื่อเราต่อสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเก็บสายโดยใช้ไส้ไก่ในการเก็บสายนะครับ เมื่อเราทำการเก็บสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการทดลองไฟโดยจ่ายไฟเข้ามา 380 โวลต์นะครับ L1 L2 L3 แล้วก็เช็คไฟดูนะครับว่าจ่ายเข้ามาครบหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาทั้งหมด 6 ตัวเลยนะครับ กับก็อย่าลืมเปิดลูกสะกิดด้วยนะครับ เมื่อเราทำการเปิดลูกสะกิด control แล้วไฟก็จะมาทำการโชว์ที่หน้าตู้ก็คือไฟ overload นะครับ ครับทีนี้เรามาทำการกดปุ่ม reset ที่ overload ของ Max นะครับ เมื่อเราทำการกดปุ่ม reset เข้าไปเสร็จเรียบร้อย Max ก็จะกลับเข้าไปสู่ในโหมดของการทำงานปกติก็คือ run นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการเช็คสวิตช์ลูกศร 3 ทางนะครับ ในด้านของ auto กับ manual นะครับ เมื่อเราทำการเช็ค ก็ถือว่าตู้ control อยู่ในสภาพที่โอเคพร้อมที่จะใช้งานจริงได้นะครับ ก็จะเหลือขั้นตอนที่จะนำไปติดตั้งที่หน้างานจริงเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ